สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำการศึกษานะครับฟังก์ชันการรับข้อมูลอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่า get นะครับในภาษา C ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของฟังก์ชันการรับข้อมูลนะครับพื้นฐานที่ C compiler นะครับมีให้เราเรียกใช้งานนะครับในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งครับซึ่งชื่อว่า get นะครับโดยที่ฟังก์ชันของ get ครับก็จะเป็นฟังก์ชันสำหรับการทำงานกับอุปกรณ์ที่นำเอาข้อมูลเข้าไปประมวลผลในระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่นำข้อมูลเข้าไปประมวลผลในที่นี้นะครับก็คือเราจะทำการรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับครับเราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของฟังก์ชันการรับข้อมูลนะครับหรือว่า input function นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการทำงานของ scanf นะครับฟังก์ชัน getchar ฟังก์ชัน getch นะครับฟังก์ชัน getc และในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชัน get ฟังก์ชัน get ครับก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการรับข้อมูลนะครับแต่จะเป็นข้อมูลชนิดที่เป็น string นะครับหรือว่าเป็นข้อความจากคีย์บอร์ดนะครับจากนั้นนำข้อมูลที่รับเข้าไปนะครับเก็บไว้ในตัวแปร string นั่นเองนะครับหรือว่า string variable ที่ได้มีการกำหนดหรือว่าการสร้างไว้ รูปแบบการใช้งานของฟังก์ชัน get นะครับก็จะประกอบไปด้วยคำสั่ง get นะครับ gets แล้วก็วงเล็บนะครับในส่วนของ string variable โดยที่ string variable ครับก็คือตัวแปร string นั่นเอง ซึ่งจะใช้ในการเก็บข้อความ หรือข้อมูลที่เป็นชนิดของข้อความ string constant นั่นเองสำหรับฟังก์ชัน get ครับก็รับข้อความจากคีย์บอร์ดนะครับแล้วนำข้อความนั้นไปเก็บไว้ในตัวแปรนะครับที่เป็น string constant นั่นเองสำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะไปเรียนรู้พื้นฐานของการเขียนฟังก์ชันนะครับ get สำหรับการรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด ก่อนที่จะนำข้อมูลนั้นไปแสดงผลในขั้นตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ